มาค่ะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวผัดปู ข้าวผัดปู มาม่าไข่ต้มจ้า มากินนำยายเด้อค่ะ ป้าทุเรียนสิพากินข้าว คือเก่าจ้า กาแฟดำจ้า มาค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เก้าอี้ข่อยอยู่ไสเนาะ หาเก้าอี้ก่อนจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่สองอย่างก็บ่อิ่ม มาม่าไข่ต้มนี่ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง พึ่งเซเว่นค่ะ เวลานี้ ห่อสุดท้ายจ้า ข้าวผัดปูนี่กล่องสุดท้ายของเซเว่นจ้ะพี่น้อง <laughs> ขายดีค่ะ ขอกินก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณค่ะ